ถ้าให้ตามนิยามความหมายของคำว่าอร่อยเนี่ย ตามก็คงต้องถามกลับไปว่าแล้วคุณรู้จักความรักไหม ความรักคืออะไร เขาหน้าตาเป็นแบบไหน มีตัวตนจริงหรือเปล่า ทำไมเราไม่เคยเห็นแต่กลับสัมผัสได้ว่าความรักเนี่ยมีอยู่จริง หรือที่จริงแล้วความรักเนี่ยไม่ใช่การแค่พูดคำว่ารักกับใครสักคน แต่อาจเป็นการแสดงออก ผ่านความห่วงใย ผ่านความตั้งใจ ผ่านการทุ่มเท แต่ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ยินคำว่ารัก แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เรารู้ว่า ความรักมีอยู่จริง และความรักเนี่ยแหละค่ะที่นำมาสู่การให้ที่ยิ่งใหญ่ สำหรับใครสักคน